สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะเด็กๆ วันนี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยอารมณ์ความรู้สึกเหมือนเดิมค่ะ เห็นไหมคะ วันนี้วันศุกร์ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ วิธีการควบคุมอารมณ์ เมื่อวันจันทร์ใช่ไหมลูกคุณครูม่ำสอนเกี่ยวกับความหมายของอารมณ์ใช่ไหมคะ วันอังคารเกี่ยวกับประเภท วันพุธเกี่ยวกับพื้นฐาน วันพฤหัสบดีอารมณ์ดีมีความสุขนะคะ และวันนี้วันศุกร์นะคะ วิธีการควบคุมอารมณ์เป็นยังไงคะดูสิ ครูมั่มจะมีภาพมาให้ดูนะคะลูก การควบคุมอารมณ์ก็คือบางคนครูมั่มมีการนับเลขหนึ่งถึงสิบมาให้ดูเห็นไหมคะ อันนี้ก็สามารถทำให้เราใจเย็นก็ได้ใช่ไหมลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบใช่ไหมคะแล้วก็ นั่งสมาธิใช่ไหมคะก็จะใจเย็นใช่ไหมลูก อ้าว บางคนไปเที่ยวใช่ไหมลูกทะเลภูเขาใช่ไหมคะ อ้าวช่วงนี้สถานการณ์โควิดเด็กๆไปเที่ยวได้ไหมคะงดก่อนนะคะต้องอยู่บ้านฟังเพลงก็แล้วกันเนาะลูกเนาะเพราะว่าไม่ได้ไปไหนฟังเพลงดู YouTube อยู่บ้าน ก็ทำให้เราควบคุมอารมณ์ได้เช่นกันใจเย็นใจดีใช่ไหมคะ เด็กๆเคยทำไหมลูก บางคนบอกว่าเคยทำ แต่ก็ส่วนน้อยใช่ไหมคะ และวันนี้นะคะเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับ อารมณ์ความรู้สึกแล้ว วันนี้เกี่ยวกับการควบคุมอารมณ์ใช่ไหมลูกคุณครูมั่มก็ยกตัวอย่างมาให้ดูแค่สองสามอย่างใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีคุณค่าพระวรสารด้วยนะคะ คือความจริงกับการไตร่ตรองภาวนาเหมือนเดิมลูกความจริงในหน่วยนี้ก็คือ อารมณ์ของเราเกิดจากการแสดงออกของแต่ละบุคคลก็คือความจริงใช่ไหมลูกร้องไห้เสียใจอยากได้สิ่งของใช่ไหมคะเศร้าใช่ไหมลูกดีใจ ก็คือได้ของที่เราต้องการใช่ไหมลูกก็เป็นความจริง การไตร่ตรองภาวนาก็เหมือนเดิมนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ไตร่ตรองภาวนาในการบังคับอารมณ์ควบคุมอารมณ์ เมื่อเด็กไปในสถานที่ต่างๆใช่ไหมคะ ถ้าแสดงอารมณ์ออกมาไม่เหมาะสมจะเป็นเด็กน่ารักไหมคะ อ่าบางคนบอกว่าไม่น่ารักใช่ไหมลูกผู้ใหญ่ก็ไม่ชอบใช่ไหมคะแล้วก็ไม่มีใครอยู่ใกล้ใช่ไหมคะ ได้เล่นคนเดียวใช่ไหมลูกเอานั่นแหละก็คือการไตร่ตรองในเรื่องเกี่ยวกับเนื้อหาในหน่วยนี้นะคะ เอานะคะวันนี้ครูมั่มให้ความรู้เพียงแค่นี้นะคะอยู่โรงเรียนสองวันวันเสาร์และวันอาทิตย์ใช่ไหมลูกเด็กๆก็ต้องดูแลสุขภาพเหมือนเดิม ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานอีกครูมั่มจะเน้นย้ำประจำใช่ไหมคะ แล้วก็ส่งไลน์ความดีมาที่กลุ่มห้องเรานะคะ วันนี้นะคะให้ความรู้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยววันจันทร์เราจะมาเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ